BAD Boys Ride or Die คู่หูขวางนรก ลุยต่อให้โลกจำ สองหนุ่มคู่หูที่โลกจดจำในฐานะ Bad Boy กลับมาอีกครั้งในภาพยนตร์แอคชั่นมันแบบ non-stop และพล็อตภาคใหม่ที่หักมุมสุดจึ้ง เมื่อเจ้านายเก่าของสองตำรวจไมอามี่ไมค์วิลสมิธและมาคัส มาตินลอเรนซ์ถูกป้ายสีว่าทำงานรับใช้ขบวนการค้ายาเสพติด ทั้งสองจึงต้องออกแอคชั่นเพื่อล้างมลทินให้กับอดีตเจ้านาย แต่ระหว่างสืบคดีไมค์และมาคัสกลับไปเหยียบตาปลาเจ้าพ่อมาเฟีย ที่วางแผนชั่วทำให้ทั้งคู่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์ใหญ่ที่ทางการ ต้องการตัวเสียเองตำรวจสายบู๊อย่างไมค์และสายซ่าอย่างมาคัสกลับกลายเป็นผู้ร้ายที่ต้องหนีและดิ้นรนคลี่คลายคดีพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง Bad Boys Ride or Die คู่หูขวางนรก ลุยต่อให้โลกจำเป็นมหากาพย์ภาพยนตร์แอคชั่นภาคล่าสุดของแฟรนไชส์สุดฮิตที่ สาม ภาคแรกรวมกันทำเงินทั่วโลกกว่า แปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ กว่า สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท โดยภาคนี้วิลสมิธและมาตินลอเรนซ์กลับมาอีกครั้ง พร้อมด้วยตัวละครจากภาคเดิมที่กลับมาสร้างความมันขั้นสุด แถมด้วยดาราเจ้าบทบาทเอริกเดนที่มารับบทเจ้าพ่อวายร้ายคนใหม่ในภาคนี้ ร่วมลุ้นการฝ่าดงกระสุนและระเบิดแบบไม่ยั้งกับสองคู่หูสุดป่วนพุธที่วันที่ ห้า มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ Bad Boys Ride or Die เป็นภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้คู่หูตำรวจชาวอเมริกันที่กำลังจะเข้าฉาย กำกับโดยอดิลบิลอลและเขียนบทโดยคริสเบรมเนอร์และวิลบีอีออผลิตโดยโคลัมเบียพิกเจอร์สร่วมกับดอนซิมสัน เจอรี่บรัคไฮเมอร์ฟิล์ม เวสต์บรูคสตูดิโอและ สองจุดศูนย์ เอนเตอร์เทนเมนต์และจัดจำหน่ายโดย Sony Pictures Releasing ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นภาคต่อของ Bad Boy for Life สองพันยี่สิบ และภาคที่ สี่ ของแฟรนไชส์ Bad Boy มาตินลอเรนซ์ วิลสมิธ โจพันโทเลโน วาเนสซาฮัตเจน อเล็กซานเดอร์ ลุดวิก เปาล่า นาเนส จาคอบซิปิโอ และดีเจคาวกลับมารับบทเดิมจากภาคก่อน โดยมีตาชาสมิธมารับบทเทเรซาเบอร์เนตจากเทเรซาแรนเดลที่เคยรับบทตัวละครนี้ ในภาพยนตร์สามเรื่องล่าสุดนักแสดงหน้าใหม่ได้แก่เอริกเดน เอียนกรูฟฟัด เรียซีฮอน เมลานีลิเบิร์ต และทิฟฟานี่แฮดดิช ภาพยนตร์เรื่องนี้มีกำหนดเข้าฉายในสหรัฐอเมริกาวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด